สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ชวนมาตัดใบกะเพรากันค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งแปลงนี้นะคะ ต่ายก็จะปลูกกระเพราทิ้งไว้ทั้งหมดเลยค่ะ มีทั้งกะเพราแดงกะเพราเขียวนะคะ สลับกันไปเนาะ บางคนเรียกกะเพราขาวค่ะ ต่ายเองก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเรียกถูกหรือเรียกผิดนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาเก็บใบกะเพราค่ะ แล้วก็เป็นการตัดตกแต่งกิ่งไปในตัวด้วยนะคะ เอาไปผัดกระเพรา เอาไปต้มยำค่ะทุกคน กะเพราแดงเนี่ย จะหอมมากๆเลยนะคะ แต่รู้สึกนะ โดยส่วนตัวนะคะ แต่ว่ากะเพราแดงเนี่ยหอมค่ะ วันนี้ก็จะตัดไปเยอะเลยนะคะ ตัดไปทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้ตกแต่งกิ่งซะนานเลยนะคะ ออกดอกนะคะ จนเมล็ดแก่หมดแล้วค่ะทุกคน เมนูมีหลายอย่างนะคะ ที่ใช้ใบกะเพราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรานะคะ หรือบางคนเนี่ยก็เอาไปผัดใส่ปลากระป๋องได้นะคะ เป็นกะเพราปลากระป๋องค่ะ หรือจะเอาไปใส่ต้มยำก็ได้ค่ะ มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ สลับกันไป เราก็เอาไปคัดคัดเอาได้ค่ะ ตัดไปแบบนี้เลยนะ ก็จะเป็นการตกแต่งนะคะ ต้นกะเพรา กะเพราแดง หอมมากเลยค่ะ ใบกะเพรานะคะ ตัดไปก็หอมไป กลิ่นดี เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะตัดให้โล่งหน่อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ่า นี่นะคะ เป็นบริเวณที่ปลูกกระเพราเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ตอนนี้ตัดหมดแล้วนะคะ ทั้งกระบะนี้เลยนะ อ้าว เหลืออีกหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวตัดก่อน เนี่ย เหลือกระเพราแดงอีกหนึ่งต้นกลางแบบกลางมากๆเลยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ต้นนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เป็นกะเพราทั้งหมดนะคะ ที่ต่ายได้ตัดเก็บในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อยู่เมืองนอกเนาะ แล้วอยากปลูกกระเพราไว้กินเองนะคะ แล้วก็เอ่อได้ต้นกระเพรามาเนี่ย อยากจะเก็บรักษาให้อยู่นานๆ ก็สามารถนึ่งนะคะ นึ่งใบกระเพราก่อน แล้วก็เอาแช่ใส่ในช่องฟรีซได้นะคะ พอนึ่งเสร็จเราเอาใส่ในถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็เอ่อถ้าเป็นถุงซิปล็อกได้จะดีมากค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ เวลาเราจะเอาออกมาทำกับข้าวก็หยิบมาทีละถุงทีละถุงนะคะ แบบนี้เนี่ยก็จะช่วยรักษากระเพราไว้ได้นานๆค่ะ แต่สำหรับพวกเราที่อยู่เมืองไทยนะคะ ทุกคนจะกินเมื่อไหร่มาเก็บเมื่อนั้นนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ต่ายเก็บมาได้เยอะมากๆเลยนะ วันนี้ก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ทั้งกระเพราแดงนะคะ กระเพราขาว กระเพราเขียวนะคะ เยอะเลยนะอ่าโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ